ไข่แดงปลาทูน่าเจ้า แอ๊บไข่แดงปลาทูน่าดู อันนี้อี่แม่เปิ้นก็ใส่เม็ดผักป้อมลงไปต๋ำก่อนเจ้า ต๋ามด้วยจะไคร้เจ้า ต๋ามด้วยขมิ้นเจ้า ต๋ามด้วยหอมแดงซอยเจ้า หอมขาว ต๋ามด้วยเกลือเจ้า ต๋ามด้วยพริกแห้งป่นเจ้า ใส่ผักชีฝรั่งลงไปเลยเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วก็ตักพริกตี้ต๋ำนี่มาใส่ในองค์ขลงไข่ป๋านี่เลย นี่ เติมแป้งหวานลงมาเจ้า ใส่รสดีลงมา เปื้อนๆ ลองเอาสูตรนี่ไปเยียะกั๋นได้เน่อนี่นะ วันนี้เฮาก็จะทำกิ๋นกั๋นครั้งแรกเหมือนกั๋นนะ <laughs> ห่อแอ๊บไข่แดงปลาทูน่าสมุนไพรเน้นๆ นะนี่นะ เฮาก็เอามาใส่แควอี้เลยนี่ เฮาก็จะเอาปิ้งไว้เนี่ย ปิ้งแล้วก็ปิ้นไปปิ้นมาจ๋นไข่ป๋าของเฮาสุกหมดนะเจ้า นี่เจ้า แกะออกมาแล้วหอมสอดๆ เลย หอมใบขมิ้นเมาะๆ แอ๊บไข่ป๋าแดงทูน่าสมุนไพรลำๆ เจ้า วันนี้นะ สมุนไพรแน่นๆ หอมๆ ดู